ว่าแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> เพิ่นซ่อมถนนหนทางเนาะ หรือว่าเพิ่นเสริมเหล็กพี่น้องเอ้ย เพิ่นจะเจาะๆ แล้วก็น่าจะเสริมเหล็กอีกพี่น้องเอ้ย เพราะว่าปกติรถมันจะแล่นได้สองเลน คันเฮาขึ้นทางตรงทางด่วนพี่น้องเอ้ย มันสิแบบจวดจ๊าดเลยนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่ว่ามื้อนี้มันแล่นได้เลนเดียวนะพ่อแม่พี่น้อง ก็ถือว่ายาวเติบเนาะ แต่ว่าวิดนี่ก็คือสิไวเติบพี่น้องเอ้ย <coughs> ก็ไปเรื่อยๆ พี่น้องเอ้ย <laughs> เพราะว่าจั่งไปทางใดก็ติดพี่น้องเอ้ย รถก็ได้ หลีกเล่นไปทางใดก็บ่ได้ ไปทางสาทรก็ โอ้ยเนาะ แบบขยับเขยื้อนบ่ได้นะ แต่ละมื้อก็พี่น้องเอ้ย ส่งของส่งของก็ได้ การขับรถขับลางก็ โอ้ยเนาะ ลำบากพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยคือเก่า